สบายดี สบายดีหมดทุกคนเนาะ สบายดี สบายดี สวัสดีนะคะ ตอนนี้นุชอยู่บ้านทุกคน หาก็เลิกงานมาตอนนี้ 5 ทุ่ม เหลืออีก 5 นาที 5 ทุ่ม หาก็เลิกงานมาเนาะ นุชมาฮอดประมาณ 4 ทุ่ม 40 โอ้ย หาก็เลิกงานมา มื้อนี้มีประชุมทุกคน โอ้ มีประชุมกฎใหม่ ດຽວກ່ອນ ຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ. ມີປະຊຸມເນາະ ມີປະຊຸມກົດໃໝ່ ມີປະຊຸມ ມີກົດໃໝ່ມາ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຊັນຮັບຮອງນັ້ນນູ້ນນີ້ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຊິເອົາແບບລະບົບອັນນັ້ນເຂົ້າມາເນາະ. ແຕ່ກ່ອນໄທເຮົາຊິຢູ່ແບບເປັນລະບົບຄອບຄົວເນາະ ຊິບໍ່ໄດ້ມີ ຄືຜູ້ໃດມາຊ້າ ມາທີຫຼັງ ມາສວຍ ມາກ່ອນ ອີ່ຫຍັງແບບນີ້ ຊິບໍ່ມີແບບນັ້ນ. ແຕ່ວ່າຕໍ່ໄປນີ້ຊິແບບຜູ້ໃດມາເກີນກໍຊິຫັກເງິນ <laughs> ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ຜູ້ໃດມາອັນກ່ອນທີ່ເວລາທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເຂົ້າງານ ກ່ອນບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ມາທີຫຼັງເຂົາເຈົ້າຊິຫັກເງິນ. <laughs> ຕໍ່ຈາກນີ້ໄປເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊິຫັກເງິນ. ກໍຄືວັນຢຸດເຂົາເຈົ້າກໍຊິໃຫ້ມີຄົນລະສີ່ມື້. ຄວາມຈິງມັນກໍມີສີ່ມື້ຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າຄົນມັນບໍ່ພໍເນາະ ຮ້ານນຸດນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຢຸດ. ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍ ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຄືມີວັນຢຸດໃຫ້ ວັນຈັນ ວັນອັງຄານ ວັນພຸດ ແບບນີ້ເນາະ. ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ຢຸດມື້ລະສີ່ຄົນ ແຕ່ພະນັກງານມີ 11 ຄົນ. <laughs> ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຊິຄິດສະພາບເລີຍຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍໃຫ້ຈ້າງພາດທາມຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ພາດທາມຮ້ານນຸດເຫຼືອຄົນດຽວເນາະ ຄົນອື່ນເຂົາເຈົ້າອອກໝົດລະ. ດຽວເຂົາເຈົ້າໜ້າຊິຮັບມາໃໝ່ເນາະ. ກໍເລີຍພາກັນປະຊຸມ ເພິ່ນປະຊຸມມາກັນແລ້ວ ກໍເລີຍຫາກໍໄດ້ມາເນາະມື້ນີ້ນະ. ກໍຈັກບໍ່ຮູ້ຕໍ່ໄປຊິເປັນແນວໃດເນາະ ນຸດຊິເຫຼືອເງິນຈັກບາດໄດ້ ຢ້ານໄປສວຍ <laughs> ຢ້ານໄປສວຍເນາະ. ເພາະວ່າປົກກະຕິທຸກມື້ນີ້ກະແບບລໍຄິວອາບນົງອາບນ້ຳແດ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະ. ບາງທີກໍແບບລືມຕື່ນ ຫຼືວ່າຕື່ນສວຍແດ່ກໍມີເນາະ ແບບນີ້ນະ. ໄປຮອດ 9 ໂມງເຄິ່ງ ບາງທີ 9 ໂມງ 20 ປະມານນີ້. ສວຍສຸດກໍຄື 9 ໂມງ 40 <laughs> ກໍມີສວຍບ້າງນະທຸກຄົນເນາະ. ເພາະວ່າບາງມື້ກໍເລີກດຶກ ຫຼືວ່າເຮົາກໍເລີກດຶກ ມາຮອດບ້ານກໍດຶກແລ້ວຫັ້ນ ແບບນີ້ນະ. ຖ້າເປັນວັນຢຸດນັກຂັດຕະເລີກກໍຊິເລີກດຶກແດ່. ຕອນນີ້ນຸດມາບ້ານຄົນດຽວເນາະ ຄົນອື່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມາ ເພາະວ່າຄົນອື່ນເຂົາເຈົ້າລໍເອົາເງິນເດືອນເນາະ. ບາງຄົນທີ່ຍັງບໍ່ມີເລກບັນຊີນະ ແຕ່ວ່າຂອງນຸດຫັ້ນມີແລ້ວ ມີເລກບັນຊີແລ້ວ. ເງິນເດືອນຫາກໍອອກມື້ນີ້ທຸກຄົນ <laughs> ເງິນເດືອນຫາກໍອອກມື້ນີ້. ໂທຄຸຍກັບພໍ່ແລ້ວກໍຍ່າງມາພ້ອມນຸດກໍໄດ້ ພໍ່ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນອນເລີຍ ພໍ່ກຳລັງຊິນອນ. ຄຸຍກັນຕັ້ງແຕ່ຫົວຄ່ຳ. ຢູ່ບ້ານນຸດກໍໜາວທຸກຄົນ ຢູ່ບ້ານນຸດກໍໄດ້ ຢູ່ບ້ານນຸດຝົນຕົກ.
น่าสิเป็นอากาศคล้ายๆกันเนาะ ฝนตก หนาวลม พ่อนอนห่มผ้าอยู่ 4 ทุ่มแล้วพ่อนอนห่มผ้าอยู่ เป็นจั่งใด เพิ่นว่า โอ้ย แต่อยู่ได้หรือบ่ได้ก็มาเด้อลูก แบบนี้ <laughs> บอกว่าด่านเปิดแล้ว อดเอาว่า นุชก็ได้เนาะทุกคนเนาะ งานมันก็เป็น มันมีกฎระเบียบ มันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียเนาะ มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ก็ดีไปคนละแบบ ความจริงนุชก็เคยเฮ็ดงานแบบนี้มาแล้วทุกคน แบบอันงานที่เป็นแบบว่ามีกฎระเบียบแบบนี้นะ บ่อนเก่านุชก็เป็นแบบนี้คือกันเนาะ ตอนนั้นเข้างาน อันนั้นแบบระบบบริษัทเลย อันนั้นนะ เข้างาน 8 โมงครึ่ง เลิก 5 โมงครึ่งเนาะ 5 โมงครึ่งหรือ 6 โมงครึ่งนี่แหละเนาะ บ่แน่ใจ แต่ว่า 8 ชั่วโมง ก็ต้องไปให้ทันเวลาคือกัน อันนั้นก็ได้ แต่ว่าเขาเจ้าสิมีวันหยุดลากิจลาอิหยังให้ ลาป่วยแบบนี้นะ อยู่หม้องนี้เขาเจ้าก็สิให้มีละเนาะ ให้มีแบบว่าถ้าผู้ใดแบบป่วยจริงๆ ก็ต้องเอาใบรับรองแพทย์มาแบบนี้นะ แต่ก่อนบ่มีเนาะ ร้านนุชบ่ได้มี เพิ่นบ่ได้เว้า เดี๋ยวนี้เพิ่นสิให้เป็นแบบนี้ ผู้ใดป่วยจริง ป่วยปลอม ให้เอาใบรับรองแพทย์มาแบบนี้นะ สิได้ฮู้ว่าผู้ใดป่วยแท้หรือบ่ หรือบ่ป่วยเนาะ <laughs> มันก็ดีไปคนละแบบเนาะ ต่อไปนี้นุชต้องแล่นแล้วทุกคน ไปฮอดห้าง <laughs> ไปฮอดห้าง ปกติแบบว่าเฮาไปเฮาก็เห็นคนอื่นแล่นหั้นนะ ก็บ่ได้แล่นเนาะ มาอยู่นี่นุชก็อยู่นี่หลายปีแล้ว เห็นเขาเจ้าแล่นเนาะ อยู่บ่อนเก่านุชก็เคยแล่นอยู่คือกัน <laughs> ตอนนั้นก็นั่งรถสองแถวไปเนาะ เกินนาทีหนึ่งก็บ่ได้ เขาเจ้าว่าเกินนาทีหนึ่งก็สิหักเงิน <laughs> หักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของแรงงานมื้อนั้นบ่ หรือว่าแนวใด นุชก็อ่านบ่เข้าใจคือกันเนาะ ไอ้ที่หนักๆ เลยที่นุชอุกใจก็คือวันหยุดนี่แหละทุกคนเนาะ วันหยุดที่แบบเขาเจ้าให้หยุดมื้อหนึ่งสี่คนเนาะ คือคนมันมีแค่ 10 กว่าคน ถ้าบ่มีพาร์ทไทม์มัน โอ้ย จะทำยังไง <laughs> สิเฮ็ดแนวใดเด้แบบนี้เนาะ แต่มันก็ ถ้าเป็นวันธรรมดาลูกค้าบ่หลายดอกทุกคน มันน่าสิหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะ ถ้าเป็นวันธรรมดา แบบบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์ บ่แม่นวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะ มันลูกค้าก็บ่ได้หลายปานนั้นเนาะ มื้อนี้นุชก็ตำผู้เดียวเด้อนี่ เขาเจ้าหยุดเนาะ นุชว่าสิหยุดวันพฤหัสนี้ ย้านบ่ได้หยุดแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าพิมพ์อันนั้นออกมาให้หยุดว่าวันจันทร์เนาะ นุชหยุดวันจันทร์ แล้วก็มีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธเนาะ เขาจะให้หยุดสามมื้อ ก็คือหยุดมื้อละสี่คน มื้อละสี่คนพอดี นุชว่าสิไป ตม. วันน่าจะได้เลื่อนเป็นวันจันทร์เนาะ ข้าลากมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วหยุดมื้อเดียวทุกคน ถามว่ารวยไหม ไม่ <laughs> บ่รวยเด้อ ปวดหัว บ่ฮู้ว่าต่อไปสิเป็นแนวใด ก็คอยเป็นกำลังใจให้นุชได้เด้อทุกคนเด้อ สิเหลือเงินจักบาทจักกีบ พับผ้าหากันเอาขึ้นมาเมื่อกี้นี้ทุกคน หาไก่อัน บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด ช่อง YouTube นุชก็คือว่าแปลกๆนะทุกคน นุชบ่ฮู้ว่ามีคนแฮ็กช่องหรือบ่เนาะ ช่องน้อยๆก็ได้สิมาแฮ็กสิมาเฮิกช่องนุชได้เด้อ สาธุเด้อ อย่าสุมาเฮ็ดใส่กันเด้อ กราบละ จะเหลือเงินกี่บาทเนาะนุชต่อไปนี้ <laughs> กลัววิ่งไม่ทันนะทุกคน ย่านไปบ่ทันเวลา เวลาตอกบัตร <laughs> เขาก็เน้นแต่เวลาเข้าเนาะ เวลาออกเขาไม่เน้นเลย <laughs> งงเหมือนกัน ทำไมไม่เน้นเวลาออกบ้าง เวลาออกแล้วแต่จะออกก็บอก ออกดึกแค่ไหนก็ไม่เป็นไร <laughs> อันนี้เว้าลิ้นอ่ะ เว้าลิ้นกับตัวเองนะทุกคน บ่เกี่ยวเนาะ เขาเจ้าเน้น เขาเจ้าก็อยากให้เป็นแบบระบบระเบียบมากขึ้นแบบนี้นะ บ่อยากให้มีการแบบ ผู้นั้นเฮ็ดหลาย ผู้นี้เฮ็ดน้อยแบบนี้นะ ก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ พี่ล่ายังบ่ทันมาเลยทุกคน พี่ล่ารอรับตังค์ นุชบ่ได้กินข้าวเด้อทุกคน เพราะว่านุชได้กินมาละ ความจริงย่างมาก็บ่มีหยังขายแล้วละ 5 ทุ่มเนาะ <laughs> มีแต่เซเว่นเนาะ กายเฮามันสิพังซะก่อน ตังค์ก็อยากได้นะคะ แบบนี้ แต่ร่างกายเฮามันสิพัง บังคับให้หยุดไปเลย อ้ายว่า เออ อยู่ได้ก็ได้ อยู่บ่ได้ก็อดเอาเด้อ อ้ายกับพ่อ อยู่บ่ได้ก็เมือบ้านเด้อ อุ้ย นุชน่ะเป็นคนอดทนสูง เอ้ย เป็นคนที่มีความอดทนสูงทุกคน ทนอย่างกับสีทาบ้าน ยิ่งกว่าสีทนได้นะนุช แค่นี้เอง จิบจิบ นุชเป็นคนที่บ่ค่อยมักย้ายงานนะทุกคน เพราะว่าถึงเฮาสิย้ายไปหม่องนี้ เฮาก็ต้องได้ย้ายไปอีก ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีความอดทนนะ อีหลีเด้ สำหรับนุชนะ ย้ายไปก็ต้องได้ย้ายไปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละงานมันมีความแตกต่างกัน แต่ความถึงที่สุดแล้วอะ มันก็คืองาน ระบบระเบียบมันก็บ่ต่างกันเนาะ คือกัน ระบบระเบียบบ่ว่าอยู่ไส หมายถึงเรื่องงานนะ บ่ต่างกัน ຖ້າຜູ້ໃດເບິ່ງຄລິບນີ້ກະລອງຄິດເບິ່ງຕາມນຸດກະດີນະ <laughs> ເນາະ ເພາະວ່ານຸດນະເປັນຄົນແບບບໍ່ມັກຍ້າຍງານນະ ມັນຊິມີອາລົມແບບທໍ້ບ້າງ ທຸກບ້າງ ອຶດອັດໃຈ ລຳບາກໃຈ ອູ້ ມີທຸກສະຖານະການເຫດການທຸກຄົນເນາະ. ນຸດກໍຢູ່ໃນນີ້ມາດົນລະ ຢູ່ໃນນີ້ມາດົນເຕີບລະ ເປັນຄົນບໍ່ມັກຍ້າຍອະ ຍ້າຍໄປຍ້າຍມາ ຈັກໜ້ອຍຊິໄດ້ຮອດບ້ານຈຸດ. <laughs> ອາກາດເຢັນໆ ລົມວອຍໆ ຍ່າງມາຜູ້ດຽວໄດ້ມື້ນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ມີຄົນຍ່າງມານຳຫຼັງ ຕົກໃຈ ໂອ້ ແຕ່ກໍດີນະ ມີກົດລະບຽບເນາະ ເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຊີວິດເຮົາຊິໄດ້ມີລະບົບລະບຽບມາກຂຶ້ນເນາະ ຈະບໍ່ຕ້ອງຟຸ້ງຊ່ານນະທຸກຄົນ. ນຸດເປັນຄົນທີ່ງ່າຍໆ ສະບາຍໆຢູ່ແລ້ວ. ຄວາມອົດທົນຄື <laughs> ທີ່ໜຶ່ງ ທີ່ໜຶ່ງຂອງຕົວເອງແລ້ວວ່າ ຜູ້ອື່ນບໍ່ຈັກຄືກັນ. ໂອ້ ເງິນເດືອນອອກກໍມີແຕ່ລາຍຈ່າຍທຸກຄົນເອີຍເນາະ. ເງິນເດືອນແຄ່ນີ້ ລາຍຈ່າຍອອກປຸບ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  ມັນມັດເດ້. ເມືອບ້ານຈັກຊິໄດ້ມາອີກຫຼືບໍ່ ອັນນີ້ກໍອີກຂໍ້ກໍລະນີໜຶ່ງນະທຸກຄົນເນາະ. ຍ້ອນໂຄວິດອັນນີ້ອີ່ຫຼີ ແຕ່ກ່ອນໄປມາ ໄປມາສະດວກສະບາຍ ດຽວນີ້ໄປໃສກໍຍາກ ຈັກຊິເມືອແນວໃດ ເມືອແລ້ວຈັກຊິເຂົ້າມາແນວໃດເນາະ. ບໍ່ມີເງິນເຖິງຂະໜາດ 30,000 40,000 ເພື່ອຊິເຂົ້າມາກັກຕົນກັກໂຕໄດ້ເນາະ. ເອົາຕາມຄວາມຈິງເລີຍນະ ບໍ່ມີເງິນຂະໜາດນັ້ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍແບບມີແຕ່ຄົນລັກລອບເຂົ້າມາ ຕາມທີ່ເຫັນໃນຂ່າວເດີທຸກຄົນ ມີແຕ່ຄົນລັກລອບເຂົ້າມາ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີໃຜມີເງິນລະດັບ 30,000 40,000 ຖ້າມີເງິນລະດັບນັ້ນນະ ບໍ່ມີໃຜມາ ນຸດວ່ານະ ຖ້າມີເງິນຢູ່ໃນມືຂະໜາດນັ້ນນະ. ແຕ່ຖ້າໄປຢືມກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍຊິອອກດອກຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ ກວ່າຊິຜ່ອນໝົດກໍໄດ້ ລະດັບ 30,000. ແຕ່ມັນກໍມີຂໍ້ດີເນາະ ມີຂໍ້ດີກໍຄືແບບ ເຮົາໄດ້ແບບວ່າ ມາຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍແບບນີ້ນະ. ແຕ່ສ່ວນມາກຄົນບ້ານນອກບ້ານນາ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິເລືອກມາແບບນັ້ນນະທຸກຄົນ ລັກລອບກັນເຂົ້າມາເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ກົດໝາຍ ບໍ່ຮູ້ອີໂໜອີເໜ່ແບບນີ້ນະ ມາຕາມໝູ່ຄູ່ ກໍເລີຍມາຕາມນັ້ນແບບນີ້ນະ.
ຄວາມຈົນຄວາມລຳບາກເນາະ ບໍ່ຕິຜູ້ໃດ. ເຮົາຊິໄປຕິເຂົາເຈົ້າ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ລັກມາ ລັກລອບເຂົ້າມາອີກແລ້ວຊັ້ນຊີ້ ຢ່າໄປຕິເດີທຸກຄົນ ເພາະວ່າຄົນເຮົາມີຄວາມຈຳເປັນທີ່ບໍ່ຄືກັນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວນຸດຊິຂໍຕົວລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີຄລິບນີ້ ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນຸດເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ດຽວນຸດກໍຊິຂໍຕົວອາບນ້ຳນອນພັກຜ່ອນໄປເຮັດງານຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.